สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่คือชีวิตของทีมงานบ้านหัวนา
สวัสดีค่ะ
ไม่มีวันหยุดวันเย็น เด้อค่ะเด้อ
สวัสดีครับ
อายุสงกรานต์กับบ่หยุดดอกค่ะ
สวัสดีครับ
กะ หากินหาอยาก หาขาเสือ กะอยู่โควิดเนาะค่ะเนาะจะสิว่าจะไดเขาบ่มาดอกคนกรุงเทพมาก็มาเป็นส่วนน้อย มากะถือกักโต ก็เลยบ่ได้มา
พี่มันยางไปลงข้าง
ไปเบิ่งเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาสิหาอีหยัง โอ้ยกกพระอีถึกพระอีทอนแหมกำลังหยอดอ่อนๆ นั่นพระอีทอนอย่าเลิดขึ้นทั่วนั่นดิ
โอ้เจ้าไผทอนงาม
<laughs>
นั่น แม่น
บ่เอาดอกสิไปเอาพระสวนสาวเจยฝุ่นให้แต่งาม นี่แหละเฮาสิมาบุกป่าฟ้าดงอีก ตามพืชตามศาสตร์ตามภาษีภาษาเฮาเลยเด้อค่ะพี่น้อง ใบใหม่ก็ยังกรอบกรอบ หมูแดงครบละอัน เมื่อคืนฝนตก ดีดีดีทางบ้านหัวหน้าฝนตกนิ่งดี บ่หอดพี่สามว่าแต่สิหอดอันนี้เฮามาเขตท่าตูม มองที่เฮามาหาดอกกระเจียวเลยค่ะพี่น้องนี่ กะว่ามันสิโผล่ขึ้นแล้วนะ มันสิขึ้นกว่าเก่า พอแล้วติตาทอง ลูกเต่าลูกหลานมาแทนที่สิได้อยู่กับลูกเต่าลูกหลานพายายมาหูอันบักหงา <laughs> พายายมายางหูบักหงา
มาหากินหาอยากเว้นอยู่เฮ็ดหยัง
เนาะ
อยู่ก็บ่ได้กินได้อยาก
มาหาไปให้ลูกให้เต่าได้กินดีกว่าของบ้านเฮา ตาทองว่าพอเป่าไม้แล้ว พอแล้วมามาอ้าย พอแล้ว ดอกแหลกแหกหมาน
สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผม
สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆท่าน นอนเบิ่งซะเจอนั่นแน่เด้อคันเขาอยู่สงกรานต์
มีคอมเมนต์มาว่าดอกซ้ำนี่แหละครับแซ่บพะนะ
แมน
เพราะว่ามันอ่อน
มันบาดมันก็บ่แสบ
บางท่านเพิ่นก็บอกว่าให้เอาหัวมันไปปลูกน้ำเด้อพี่น้อง
ร้อยเอาอยู่
ก็ เอาแน่อยู่ครับ
ที่ว่าบ่เอาเลยก็บ่ได้
เอาไปปลูกแน่อยู่แต่บ่เอาหลายครับ
1 2 3 2 3โอ้ยจะแม่งขี้ลายสั่งมือ มือโคตรเฮ็ดเบียก อยู่บ่เศร้า
ดึงได้บ่
ได้
น่า อีกดอกหนึง
จังสี่เลยมันจังบ่หยา
นี่ครับอ่อนๆหอมๆแซ่บๆครับ
น้ำมาแผ่
<laughs> น้ำกับคุ้มเอาคือเก่าเหรอพี่น้อง นี่
แม่โธ่สิกระดัง
ว่ามันฝนสิมาฮอดพี่แม่หมู่บ้านนี่บ่ฮอดเด้อพี่น้อง
บ่หอดซ้ำ
แสดงว่าตกแต่อยู่บ้าน
บ้านหัวหน้าของแห่เติบ
นี่ ดอกซ้ำนี่แหละครับแซ่บ ปุดเหือ นี่อ่อนๆนี่เฮ้ยดอกหนึง มันแมนเหรอนี่แม่นบ่
ไม่เห็น
นั่นแม่โผล่ขึ้นอยู่นั่น
นี่
นั่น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 
อะไรวะโอ้นี่นะโอ้ได้จังเจ้าเหลียวเห็นเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ เดี๋ยวเห็นแล้วคนตาดีเนาะ นี่
ก็พ้นมาน่ะมึง
อันผลมานี่โผล่แป๊บเดียวแล้วยืดขึ้น แต่ว่าพูดถึงว่าซ้ำนี่แหละครับแซ่บที่สุดแล้ว นี่
แซ่บอีหลีแบบนี้
มีบ่
นี่
นานเห็นบ่ว่าแล้วไปครับพี่น้องไปเบิ้งครับ
นี่ก็มี
นี่ใส่
นี่ก็มี
โอ้สองเงา สองเงาจากดอกสองเงาสามดอก แม่นบ่
โอ้ยขี้ดินเนาะ ดอกกระเจียวก็อยากออก
อยากออกจะฝนบ่ตกลงมาให้ ดึง ปุด คุณครับ เอาดึง ปุด ปุด ทำไมคือดึงยากแท้มันดึงดอกกระเจียวหรือดึงหากไม้โอ้ยขึ้นมาหดหัว
หัวอ่อนกระแสบเบิดแหละ
นี่ พออีกแล้วเว้ย
โม อันนี้หาซื่อๆนี่
นะ
เงามันนี่เลยสองสามเงา ขุดหาเบิ่ง หามันดี
พออีกแล้วครับ
นี่เลยดอกกระเจียวทางบ้าน
ไหน
ก็เจอบ่ได้อยู่น้ำพุน้ำเขาดอก
นี่
อยู่น้ำทางต้นลูกค่ะ
ถ้าอยู่น้ำพุมันหาง่ายมันโผล่ขึ้นเลย โผล่ขึ้นดอกใหญ่ๆเลยครับโผล่ให้เห็นงามๆ
คือดอกไม้
เอาดึงเลยนี่
หนึ่งสองสาม
ปุดเอือ
นี่แต่หมูเห่านั่นแหละ
ตาท้องพอแล้วครับ บ่แม่นหมู่เพิ่นมาหาก็มี
โอ้ยนี่ตาท้องได้
ใส่
นี่
อุ้ย
ดอกงาม
ปาดโถ งามเนาะตาท้อง
ๆ
ใส่
ข้างหลัง
ทางหลัง
นี่
โอ้
อุ้ยแดงๆน้ำหมักเล็บแมวได้นี่
เอ๊ะ น้ำเหรอยาย มายางพายน้ำมันนั่นหลุดออกนั่นนี่ยาย ยืมขายายนะปังมา
เห็นแต่ว่าหน่วย
เอาดึง สดๆนะครับดึงสดๆให้ดูกันเลย ปุด นี่
แซ่บสั่ง เห็นไหมยาย
มื้อนี้แม่หมานบ่ท่านเห็นพ่อดอกเด้อพี่น้อง
บ่เห็นเลยมื้อนี้
ตาบ่เห็นหุง
ตาบ่เห็นหุ่ง มองพะนางบ่เห็นหุ่ง
ไปแล้วครับพี่น้อง ตาท่องฉี่เป่าไว้แล้วอีกดอกนึงครับไปเบิ่งครับผม
ถ้าบ่ได้มาจากมือสองมือสามมือ มันก็เกือบห่วง
โอ้ดอกนี่ก็งามเด้อพี่น้อง นี่
ซุป
จนสิเท่าล่ะ
ซุปแท้ใส่ตาทองนี่นะอีพอจ้า
ใส่ใส่
นี่
ตาท่องฉี่เป่าไว้ครับ
โอ้ยฝนบ่กลุ่มซองอีดีบ่ ได้เดียดอกนี่ เออ
โผล่ขึ้นมาแหลมปี๊ดลิดหน่อยๆ เอาจังไดก็เอาของเสียบ
นี่ดีป่ะ
เป็นหยังได้นี่
โอ้ยหมดแดงมันคุบหีโอ้ยคุบหี
เออ
โอ้ยตาย
พี่มาเอาดอกพี่ นี่ครับทัดกันมาจากดอกมาหันพี่น้องใกล้ๆกัน
ไหนโทษพี่ โอ้ยจะได้จะเห็นหู
มันในเพียงพี่น้องแหลมปี๊ดลิดขึ้นหน่อยๆนั่น มาหาดอกกระเจียวนี่ก็ลำบากจักหน่อยเด้อพี่น้อง หมากงาหมาก
มาอีหยังดอกน้ำ
อีหยังบุ
เต็มอยู่
เต็มกางเกงเต็มเสื้อ
กลัวสิไปนางเก็บนางขูด
ทั้งภูมิหนามเล็บแมวกับพองกันพี่น้อง เอา
อ๋อสำนีแสบแห้ง
อดเอาครับใหญ่แล้ว เฮ้ย อยู่ไส มา นี่ครับ
เอา
เอา
เฮ้ย เอาบ่ได้สร้างสถานการณ์เด้อค่ะพี่น้อง
มันหัก
ผู้ใดมากลนไว้
เฮ้ย
เฮ้ย
ห้อยคนขุดไว้เด้อนี่
อือ เอา แปลกคือบ่เหี่ยว อุ้ย
ห้อยคนขุดเด้อนี่
โอ้ยคนสาบ ดอกนี้งามงาม
ใส่
สมบูรณ์แบบเลย
อู้อวบพีไว้ดอกนี่ไหม
เป็นจะได้ละยายลือ
ยายบ่พอพ่อดอกหรอก
หัวหล่อในตีล่ะ บ่มีอารมณ์หัวเลย
โอ้ยบ่พอเว้ย
อุ้ยดอกนี่ไหม ฟังเสียงฟังเสียงพี่น้องฟังเสียง เอือ
งามงามงาม
งามแห้งดอกนี่พี่น้อง
ดอกบัวตูมเลย
สุดยอด
ยาย
โอ้จ้า ดู เยี่ยมไม่เห็นนะจ้า
โอ้ยได้กู
ยิ้มได้ตลอดเวลา
หมานบ่หมานกัน
หัวเราะได้ทุกมื้อ อารมณ์ดีได้เบิดปีพี่น้อง ให้จำไม่การนี่
อย่าพาไปแต่งานศพ เป็นหยังเขามาบ่ได้นะ เขามาบ่ได้ติว่าแต่ข่อยยังนี่กะซามมัน เดี๋ยวพี่น้องสิหูเห็นติ นี่
เห็น สิจุดเข้าไปให้พี่น้องเบิ่ง กันจ้าจ้า
ลูกวิทยานา ยานยานน้ำ
นี่
หนึ่ง สอง
บางเทื่อมันก็บ่ดังปุดดอกพี่น้อง เออ งัวงามคูพี่น้อง
นี่เห็นบ่นี่
เห็นครับ
ตาลอกแรกลอกแรกอยู่ เบิ่งนี่เจ้าว่าแต่เจ้าดุดผู้เดียวเบิ่งข่อยติล่ะนี่ เต็มอยู่นี่ อืม
เออ อู้
ขนาดของข่อยแท่งดากอยู่ข่อยยังบ่ค่า โอ้ ทางมือทางผีก็ขี้ลาย มือทางนั้นก็ขี้ลาย หนึ่ง สอง สาม
นี่
กระเจียวขาว สูบแท้ๆ ไปละตาทองไปทางไหน นี่หยังเฮ้ย มาเบิ่งติล่ะ
นี่
กลัวสิได้กิน
งัดทั้งงัด
อย่าเจอ
งัด งัดทั้งงัด งัดทั้งงัดหลายบ่ดิ อู้ แจ๋วแจ๋ว
นี่แหละยังว่า
โอ้ ก็ไปเห็นพ่อดอกนะเขาลูกวิ
ไปย้ายยางเขาไปก่อน
ฮะ
เอาในหญ้าออกให้เบิดก่อนแล้วผมจังสิย่างตามไป
มาเลยหล่ามาเลย ย่าถือรถไปเจ้าพี่
โอ้ย ขั้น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 นี่
เออ
ดอกไม้ก็ดอก
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เออ ตัวสิบูเขามาเอาได้พี่น้อง ดึง เออ เฮ้ย ปานลกผมหงอก
นั่งกับบ่ได้เด้อ มันแทงแทงแทงขา
เดี๋ยวเก็บออกก่อน เฮาต้องเก็บออกเป็นระยะระยะ เก็บออกเรื่อยๆ บ่แม่นปล่อยมันหลายจังซี่ แล้วจังเก็บออก มันคันคายขา มันปัก
มันเจ็บ
เอา นี่แหละพี่น้อง หันอยากมามวนๆ นำกันกะ
สมบุก
มาปักในหญ้านำกัน สมบุกสมบันนำกัน ลุยนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไปหยังยาย
เขาเป็นหยังเฮ้ย
จาก
เราเป็นหยัง
ยาย ยายอีหยังอะ
เดี๋ยว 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 เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เอิ้นเอาขวัญแม่เฮ้ย ตาทองเอิ้นเอาขวัญแล้วแม่
ขวัญ ขวัญยายเลิศ
เป็นหยัง
ขวัญยายเลิศ
เป็นหยัง
เป็นหยังอะ
พ่อดอกกระเจียว เป็นคักปานนั่นติ
อุ้ย ตกใจเบิดแล้วหลอกคือห้องไห้เลยบางหนึ่งนี่แหม่ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งใกล้ๆ ไป
ไปครับ
โอ้ย มา โอ้งามของเราอีหลี
ยายเลิศนี่มีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งเด้อพี่น้อง ไห้กับหัวนี่พร้อมกันเลย ไห้ไปหัวรอไปนำกันก็ได้พี่น้อง
เพราะว่า
ใส่เดี๋ยว
นี่
ปาด
งามของเราอีหลี
โอ้ สัมพ่อเราเอิ้นขวัญเอาเนาะ
มาผีก็มาพ้อเห็ดเพิ่นว่า มาผีก็มาพ้อดอกกระเจียวก็บ่ว่า
เอา โอ้ นานๆ ที่แม่หมานพ้อนี่มีแต่ดอกงามๆ
เดี๋ยวก็แล้วกันแล้ววิเด้อ อีกบ้านนี้ ตัวนี้จะงามนี่ นี่
โอ้ย พ้อเทื่อเดียวบักหลายดอกเลยพี่น้อง สี่ห้าดอกปะนะ
ตัวนั้นสามดอก
สัมพ่อเราเออคักละ ไปครับ ไปเบิ่งใกล้ๆ อีกรอบพี่น้อง
งัดทั้งงัด งัดทั้งงัด จิ้วจิ้ว
งัดแฮง งัดแฮงหลาย ด้ามเสียมเขาเด้ไปทางพุ่นเด้นั่นน่ะ
คือก็บ่เจ็บ
โอ้ มันได้ไปแล้ว สัมพ่อเพิ่น
นี่ อุ้ย
อุ้ย เอากวาดออกดีๆ กันนะ ให้พี่น้องมึงคักๆ กันนะ พุ่นแม่พี่น้อง
เห็นบ่
อันนี้ก็กวาดไว้เลย
ไหน โอ้ โทษเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าอยากได้ภาพนิ่งนำแน่
อือหือ
นี่แม่ นี่แม่กวาดไว้เลยบ่นี่ นี่แม่
เอาเด้อ บัดทีนี้สิลก
เอา เดี๋ยวจังเอาดอกอื่นแปะใส่เอา เอาดอกนี้ก่อนพี่น้อง
หนึ่ง สอง
ตึง
นี่
ตะลึงตึงตึง
เอา นี่ อื้อหือ สดๆ กันเลย ป๊าด ดึงขึ้นกินคือหอมเถอะวะ
หอมหอม ดอกกระเจียวขาวหอมตัว อุ้ย อีโพเห็นแต่ใกล้ๆ บึงบึง นี่นี่นี่ เอาดอกนี้ก่อน
มึงดงนั่นพี่น้อง มึงดงนั่น
อุ้ย เอาดอกนี้ก่อน
โอ้ มาเด้อขวัญยายเลิศ
นี่นี่มันจะออกมาก่อน
เอา หมานแล้วครับ แม่หมานบัดนี้ มาแล้ว
ว่าแต่เราบ่เห็นหุง
ว่าแต่มอมพะนางบ่เห็นหุง
เนี่ยแบบนี้
นี่ นางหยัง นางมโนราอยู่ในผ้าอบ
เออ นี่แหละ
กระปุก
นี่แหละ ยายเอิ้นมานี่แหละ
แจ่วบอง อุ้ย ยิ่งขุดยิ่งเห็นเด้อพี่น้อง เพราะว่า
มันไกลกัน
เพิ่นบ่ทันได้โผล่
นี่ อุ้ย
เอา ดึงขึ้น ดึง ดึง ดึง
หนึ่ง สอง สาม
อื้อหือ เก็บกันสดๆ ให้ดูเลยนะครับ ดอกกระเจียวป่า นี่ งาม ไปเมืองดงงามพี่น้องมานี่ เออ อีพ่ออีแม่
หั่งเด้อบัดนี้
เด้อพี่น้องเก็บนำ
เอา
หั่ง โอ้ย บ่ดัง
ยายอย่าปาก ห้ามหายใจ
มา
ต้มแล้วก็ซับ น้ำเต็มมันนี่เลย น้ำเต็มเลย เขามาหาคือกันเขาเห็นหมอ นะ เขาเห็นหมอปีบ ไห นะ
กำเดียวพี่น้องอีพ่ออีแม่ข่อย กระตาเฮาบ่ได้เอามานะ
เอามาแต่บ่อยากถือกระตาอยากได้คู่เพื่อ
นะ
ใส่อีหยังอุ่นตูนอีตีนนำ
โอ้อันนี้พกเสบียงมานำเด้อพี่น้อง อันนี้น้ำยา
น้ำยา
น้ำยา เอาหมองเก้าตัวนี้
เกือบบ่เห็นนี่
โอ้ยกวาด
กวาด
ใบไม้ออกบ่ดี
โอ้กวาดใบไม้ออกถมเลยนะ เห็นเลยบ่แม่นถม กวาดใบไม้ออกเลยเห็นเลยนี่ กดไว้รอเลย
นี่
อยู่ในป่าอีหยังนี่อีหยังเขาเอิ่นอีหยัง
จักบ่รู้คือกันครับ
ขี้ตุนนี่ ติดดีคือสิตายที่เสื้อผ้า
ปูด โอ้ยสำนี่ละแซ่บ
เนาะ
แม่นางพากันนับอีหยังกับตาท่อง
เลยประมาณ9 คือ 10ดอกนี่เลยมา
ว้าย
11 12
ว้ายคือหลายแท้
มามา
บ่เอาท่านบ่เอา
ห่วย
ไอ้
หาดอกกระเจียวกระเสียงดังบ่ได้เพราะว่าเมื่อกี้ที่ยายเลิศเราเราพอดแล้วเต้นเขาลังเขามาทางพุ่น เขาได้ยินเสียงนี่หนึ่งเด้อ
เอานับครับ
มองตาทองเห็น
ปูด
โอ้
โอ้มาตรฐานมาตรฐาน
มาขยับเข้ามาใกล้ๆหนึ่งแล้ว
ใส่เข้าไปอีกนิด
สอง
สองแล้วพี่น้อง
บ่สุด
เอาขออนุญาตตัดภาพครับ
สาม
สามครับ ใส่แล้ว พี่ดอกซีอยู่พี่น้องเอาไป รับชมกันให้จุใจไปเลยเท่าไรแล้วกว่าว่างหันไหม
นะ หก
สี่
เออ
สี่ เอาตัดภาพเด้อพี่น้องมานี่
พ่วงโพก็มี
หาครับหาแล้ว
นี่
นี่
ห้า
อุ้มตาท่องเห็นหาดอกแล้วเด้อครับ นับซอยกันกันหลง
ดิน
หกมันนี่พี่น้องหกมึงดอกที่หกมึงดอกที่หกเฮ้ย
คือดอกบัวเนาะ
นี่อย่างมันมาบังกล้องผม
อ้าวอ้าว
ดอกที่หกปุ๊ด
บ่สุดเลย
ถัดกันไปอีกประมาณหนึ่งคืบ 7ดอก8ดอก
หายอีกแล้วตาทอง
เอา
นี่แปดละ
8แล้วเด้อครับเด้อพี่น้อง8แล้วเด้อ จำซอยกันเด้อ
เก้า มันหอด10แล้ววะ
9ดอกครับ
ปูนดอกที่10งามงาม
พาไปเมืองดอกที่10พี่น้อง โพดโพบักโม่บักแตงบักฟักบักแป้ง เฮ้ยดอกนี่แม่ มันบ่แม่นดอกกระเจียวเด้นี่
ดอกยัง
จักดอกอีหยังบุมันคืองามใช่ปะ โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้ลีลาแต่อยากได้ภาพสวยๆ
ขออนุญาตเก็บภาพนะพี่น้อง นี่ครับ งามแห้งปานผาพระเวท ดอกที่เท่าไหร่
ที่10ตัวนี้
โอ้ยมึงกีบดอกพี่น้อง โอ้ดอกนี่หอมเลย งาม
ดอกที่11
ดอกที่11พี่น้อง
ออกเป็นอุ่ม เอา
เอา
นี่ มันเป็นอย่างเขื่อนนี่โอ้ขันถือบองอันนี้มันก็สิหล่อน
โหมันร้อนออกเลย
นี่ไงนี่
ดอกที่ 11ครับ11ดอกครับพี่น้องตาท่องพ่อไว้
มันกิน ปุ่มนี่ นี่บ่วะ
หาดอกกระเจียวหนานี่
โอ้นี่มีอีกนี่มาได้แค่อยู่บางนี้
หาดอกกระเจียวหนานี่ดีที่สุดเด้อพี่น้องเพราะว่าหยังตี ฝนบ่ได้ตกใส่
ตกใส่วิทย์เป็นดอก
มันบ่แหงบ่หยะพี่น้องขี้ดินบ่ได้เข้าไปในกีบดอกมัน
บ่ได้กีเขากีดอกหลาย
ครับแมน
มาเบิ่งดอกสี่ นั่น
ฮะ
โอ้นั่น
โอ้
คู่
ได้อีกแล้วสรุปแล้วตาท่องได้13ดอก
13 14คันอยู่ในอุ้มของเราเห็นนี่
แมน
โอ้มาบดนี้เอง มันพี่น้องมือนี้มัน มือนี้บ่เผามือนั้นเผาแน่ ถ้ายายไปเบิกเงินล้าน
เห็นบ่
ไม่จังเดียวเห็นเนาะ
แนมน้ำต้นเอาล่ะพี่น้อง แนมน้ำต้นตามด้วยมือค้ำครับ เอานิ้วค่อยๆเคี่ยหั่นแหลมปิลิดนะแมนโลด น่ะ
นอแสบชุดมันก็จังสีแล้วนี่
โอ้แซ่บสุดแล้วเนาะอ่อนกินได้เบิดทุกหม่องทุกส่วนเลย ดึง นี่ ตาท้องเฮ็ดหยัง
โอ้ยเอาบักหญ้าออก บักหญ้าหลายโพด
เก็บหญ้าออกจากกางเกงพี่น้อง
มันหยา
ฮะนี่หยังตื่นเบิดกำลังอันนี้กินน้ำบาวีดเพิ่นว่าหูอีหยังบุต้องสงสัยอีหยังกบหยังสิอยู่ในโคกในป่า
กบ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 
นะ
นี่มันอยู่น้ำห้อยเสาะ นั่นนั่นนั่นเห็นบ่นั่น
ไห้
นั่น
ไห้บ่เห็นบ่ท่านเห็น
นั่นขากบนั่น
ไห้ บ่ท่านเห็น
นี่
นะอุ้ย
กบ
ไงบ่
ไงมายาย
อุ้ย ว่า ก็เห็นเจ้าตื่นก็ว่าแต่เจ้าเห็นงูคือไล่คืองูเถอะวะ
กินน้ำอยู่
กบคือหยังล่ะเฮ้ย
กบกบคิดว่ากบ
กบคือ กบอีหลี
อุ้ยกบใหญ่แล้ว
โอ้ย อุ้ยกบใหญ่อีหลี
หมานหมานหมาน
กบใหญ่คือเก่าแก่เฮ้ย
กบ
อุ้ย
แม่นบ่
กบใหญ่คือเก่าแก่เฮ้ย
กบเพิ่งกับแก่วะ
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยกบกบกบ
กบ
มามาให้ยายพูดเอง
อุ้ย
โอ้ยยายยายมาลัดมาลัดเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้างัด
โอ้มันสิไปเลิก
นะ
นะเออยายไม่
ดันดันไว้ดันไว้จับ
กบ
จับเอาเลยมานี่นี่
เจ้าเจ้าเจ้า
มาหาดอกกระเจียวเลยกบซื้อ
โอ้ยปุ่นใส่ โอ้ย
โอ้ยดอกกระเจียว
เออ
เออ
เป็นจังไหน
ถือพอมีแห้งน้ำ
โอ้ยหมานหมานหมาน
เป็นจังไหน
พอมีคนมาขุด
คนสิหมานน่ะ
โอ้ยเลขออกตัวไหนล่ะวีด
เอกออกเก้าเก้า
อุ้ย นี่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  โอ้คนที่มาจะได้ก็มาเนาะ
หมานเหรอเนาะ
อืม
มาโคกซื่อๆก็ได้กบ
เดี๋ยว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 ยายก็ได้ถือก็มีแหง
ลาบใส่หยัง
นั่น
หยัง
ก็ดอกกระเจียวจ้า
เออ
โอ้จ้าแม่ไข่เลย
เออ อุ้ยงามเนาะได้หลายเติบตัวนี้
จ้า
หาต่ออีกบ่
หาตัวหาบ่
ป่ะ หาแล้ว ยังอยากได้สีแดงอยู่
บ่ออก